สวัสดีนะครับ ก็เห็นแมวแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ จริงๆแล้วนะครับในคลิปนี้ผมอยากจะมารีวิวเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายของ TOTAL นะครับ เพราะว่าเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปใช้งานนะครับในการติดตั้งประตูแมวให้กับพี่ที่ทำงานของผมนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ผมก็เลยได้ไปช่วยเขาติดตั้งประตูแมวนะครับ โดยการติดตั้งประตูแมวเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ยากนะ ถ้าเรามีอุปกรณ์2อย่างก็คือตัวสว่านนะครับแล้วก็ตัวเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับของเราเนี่ยก็สามารถที่จะติดประตูแมวได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ดังนั้นนะครับในคลิปนี้นะผมก็เลยอยากจะมารีวิวเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับของ TOTAL นะครับเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ สามารถจับต้องได้นะครับ แล้วก็มาดูคุณสมบัติแล้วก็การใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายนะครับ แล้วก็เลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยผมก็มองว่าเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับสำหรับงานช่างเนี่ยที่เราควรจะมีติดไว้นะครับ เพราะว่า คุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยเขาสามารถตัดงานตามรูปทรงที่เราต้องการได้ดีกว่าอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการรีวิวกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้นะเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายนะครับของ TOTAL นะครับรุ่นก็จะเป็นรุ่น TJSLI นะครับ8501 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับของในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็จะมีใบเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับสำหรับตัดไม้มาให้5ใบนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวนำตัดนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับ ตัวนำตัด2อันนะครับ พร้อมกับตัวหกเหลี่ยมที่สำหรับใช้งานกับ ตัวเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับ ถัดมาเรามาดูเลื่อยจิ๊กซอว์กันบ้างนะครับ ตัวเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวเปล่านะครับ ที่ผมซื้อมาอยู่ราคาสักประมาณ 1,400 นะครับ 1,400 ประมาณ 1,400 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายนะ ผมก็เลยอยากได้ เพราะว่ามันสะดวกในการใช้งานเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยก็จะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ แต่เราไม่สามารถกดได้นะ ถ้าเราไม่กดตัวปลดล็อกก่อนนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นตัวปลดล็อกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดของการ ตัดนะครับ ถ้าเราอยู่ที่เบอร์0เนี่ยการตัดจะขึ้นลงธรรมดานะครับ แต่ถ้ายิ่งปรับมาเบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยการตัดจะมีการตัดแล้วก็ชักไปด้านหน้าด้วย เป็นการเตะใบมีดของตัวนี้นะครับ เป็นการ control ตัวนี้เนาะให้เตะใบมีด เพื่อตัดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นโหมดการใช้งานนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของ วัสดุนะวัสดุเนี่ยโซนสีขาวนะเหมือนเดิมเลยนะครับของ Total เนี่ยจะเป็นยางแข็งนะครับเป็นโซนที่เราส่วนใหญ่จะจับใช้งานเนาะอย่างเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยเราก็จะจับประมาณนี้เนาะเวลาตัดนะครับตัดแบบนี้นะตรงนี้ก็เลยจะเป็นโซนที่เป็นสีขาวเพื่อให้เราเนี่ยจับถนัดมือมากขึ้นนะครับส่วนโซนสีเขียวก็เหมือนเดิมนะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกแข็ง นะครับแข็งแรงเลยนะครับตรงนี้ ตัวฐานใบตัดเนี่ยสามารถปรับองศาได้นะครับ ขันน็อต2ตัวนี้ออกเนาะแล้วก็เลื่อนปรับองศาได้นะครับ ถัดมาเรามาดูสเปคของเครื่องบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว 20 โวลต์นะครับความเร็วรอบเนี่ยจะอยู่ที่0ถึง 2,400 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ การตัดเนี่ยสามารถตัดได้นะครับถึง 80 มิลลิเมตรนะสำหรับการตัดไม้นะครับตัวนี้สเปคที่เขาให้มาก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องวิธีการใส่ใบมีดนิดนึงนะครับการใส่ ใบมีดของเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยก็ไม่ยากนะครับจะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นตัว จับใบเลื่อยนะครับ แล้วก็จะมีรูอยู่ด้านในตรงนี้นะวิธีการใส่ให้เราเนี่ยขันน็อตนะครับตัวเนี้ย คลายออกมาก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวใบเลื่อยนะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ใส่ดันลงไปให้สุดอย่างนี้นะครับดันลงไปให้สุดนะ ดันลงไปให้สุดนะครับจากนั้นก็ขันน็อตตัวนี้เข้าไปให้แน่นแค่นี้นะครับจบแล้วนะครับ นี่ครับ จบแล้วนะครับสามารถใช้งานได้นะครับ นี่นะครับพร้อมใช้งานแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะลักษณะการใช้โหมดตัวนี้นะครับถ้าเราเป็นศูนย์เนี่ยเดี๋ยวเราดูนะครับ ตอนเป็นศูนย์นะเราปรับอยู่ที่โหมดนี้นะครับ เห็นไหมครับการขึ้นลงของใบเลื่อยนะครับจะเป็นขึ้นลงธรรมดานะแต่ถ้าผมลองปรับไปที่3เลยแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าใบเลื่อยเนี่ยจะมีการเตะไปด้านหน้าด้วยนะตัวนี้จะช่วยให้เราเนี่ยตัดไม้หรือว่าตัดวัสดุเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานของเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้กันเลยนะครับ
ก็โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมจะใช้เลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยในการตัดไม้นะครับที่เป็นไม้พาเลทหรือว่าเป็นไม้ที่มีขนาดสั้นๆนะไม่ได้ตัดแบบยาวๆนะครับแต่ถ้าตัดแบบยาวๆตรงๆเนี่ยผมจะใช้เป็นเลื่อยวงเดือนซะมากกว่านะแต่ถ้าเป็นไม้แบบเนี่ยครับลักษณะเป็นไม้พาเลทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะใช้เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์เพราะมันจะ สะดวกกว่านะครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยข้อดีของเขาเลยก็คือสามารถตัดแบบตามรูปทรงที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นการตัดแบบโค้งตัดมุมอะไรต่างๆเนี่ยคือจะสะดวกและคล่องตัวมากกว่านะครับแล้วถ้ายิ่งได้เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ที่เป็นไร้สายด้วยแล้วก็นะครับ ยิ่งดีเลยนะครับมันก็จะสะดวกนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย เลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับของ Total เนี่ยก็เป็นตัวแรกที่เป็นไร้สายนะที่ผมมีนะครับเพราะผมมีตัวเก่าอยู่เป็นแบบมีสายอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับสามารถตัดไม้พาเลทนะครับที่มีความหนาๆเนี่ยได้อย่างสบายนะครับอันนี้ผมก็เอามาลองตัดเป็นไม้จริงบ้างนะครับไม้นี้น่าจะเป็นไม้ ไม้แดงนะครับไม้แดงหรือไม้ อะไรสักอย่างนะแต่ถือว่าเป็นไม้จริงเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเห็นว่าการตัดเขาเนี่ยก็จะไม่เร็วเท่ากับไม้พาเลททั่วๆไปนะครับจะเห็นว่ามันก็จะใช้ เวลานิดนึงในการตัดแต่ก็สามารถตัดได้นะครับแล้วก็ ตัดขาดได้อย่างสบายเลยนะครับเนี่ยออกมาแบบนี้นะจะเห็นว่าก็ตัดได้เรียบอยู่พอสมควรนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยผมใช้เป็นโหมดแบบตัดธรรมดานะก็คือขึ้นลงธรรมดาที่เบอร์0นะอันนี้ผมปรับมาที่ลองเบอร์3ดูนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับการตัดแบบเบอร์3เนี่ยเขาจะมีการเตะใบมีดไปข้างหน้านะซึ่งจะเพิ่ม ความรวดเร็วในการตัดเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะถ้าสังเกตดูเทียบกับการตัดครั้งแรกนะตัดไม้จริงครั้งแรกเนี่ยแบบนี้เนี่ยก็จะเร็วกว่านิดนึงนะครับ เห็นไหมครับก็จะตัดได้เร็วกว่า แต่เรื่องของความเรียบอะไรเงี้ยก็อาจจะสู้แบบตัดธรรมดาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ผมลองตัดตรงให้เป็น ของไม้อัดให้ดูนะครับก็จะเห็นว่าจะตัดได้อย่างรวดเร็วเลยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยงานส่วนใหญ่ที่ผมทำก็จะเป็นตัดพวกไม้อัดไม้พาเลทนี่แหละครับ ถ้าเป็นไม้แข็งๆไม้จริงเนี่ยผมจะใช้เป็น เลื่อยวงเดือนซะมากกว่านะแต่ถ้าเป็นเลื่อย จิ๊กซอว์เนี่ยนะครับข้อดีของเขาคือเนี่ยครับการตัดโค้งแบบนี้นะครับเขาจะทำได้ดีกว่าอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆเลยนะครับ ก็สำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็น่าจะจบไว้ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวทางสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อเลื่อยจิ๊กซอว์สักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกของเราได้ดีเลยทีเดียวนะครับราคาก็ไม่แพงสามารถจับต้องได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ผมอาจจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ